สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anya tarot ดูดวงรายวันดูดวงคนทั้ง 7 วัน ประจำวันจันทร์ที่ 29 นะคะ ธันวาคม พศ 2568 ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ID Line ขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ5ถ้วย5ไม้เท้านะคะ เลข5ตามตำราไพ่ยิปซีเนี่ยเรียกว่าเป็นเลขของความวุ่นวายนะ เลขของความเหนื่อยนะคะ ความอึดอัดใจ ความทุกข์นะคะ ในวันนี้ดูเหมือนคนวันอาทิตย์นะ ค่อนข้างจะเรียกว่า เหนื่อยๆนะคะ เหนื่อยๆกับงาน เหนื่อยกับปัญหา เหนื่อยกับเรื่องราวนะคะ มีความทุกข์ใจหลายๆอย่าง บางสิ่งบางอย่างก็พูดไม่ได้บอกใครไม่ได้นะคะ เรียกว่ากล้ำกลืนฝืนทนเก็บเอาไว้ในใจคนเดียวนั่นเองเนาะ อิทธิพลของ5ถ้วยเนี่ยมักจะวนเวียนอยู่กับอดีตนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมาเรื่องราวเก่าๆนะคะ เรื่องราวเดิมๆนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องราว ในอดีตนะคะ มีคำพูดมีใดๆเข้ามากระทบกระเทือนความรู้สึกของเราเนาะ มันก็เลยทำให้เรียกว่าจมดิ่งนะคะ อยู่กับคำว่าอดีต แต่อย่าลืมนะคะว่าปัจจุบันยังมี2ถ้วยเหลืออยู่เพราะฉะนั้นปัจจุบันก็ยังมีเรื่องราวดีๆอยู่ทุกๆปัญหามีทางออกมีทางแก้ไข แต่บางครั้งเราก็ต้องใจเย็นนิดนึงในวันนี้นะคะ เรียกว่า อิทธิพลของ5ไม้เท้าเข้ามาเนาะ ความเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะคะ ปัญหาจุกจิกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว บางคนไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิต จะไปทางไหนต่อดีนะคะ สับสนวุ่นวายเหลือเกิน จะทำอะไรมันก็มีการแข่งขันเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ รวมถึงช่วงนี้จะทำอะไรมันดูติดติดขัดขัดมันดูมีปัญหาซะเหลือเกินเนาะอิทธิพลของไพ่เดอะสตาร์นะคะ ไพ่บอกว่าใจเย็นๆ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการคิดนะคะ การทบทวนเรื่องราวสิ่งต่างๆ รวมถึงการเรียนรู้สิ่งต่างๆด้วยนะคะ เรียกว่าต้องให้กำลังใจตัวเอง ต้องอยู่แบบมีความหวังมีกำลังใจนะคะ เปลี่ยนความคิดในด้านลบให้เป็นสิ่งดีๆนะคะ ให้เป็นพลังบวกที่ดี มันก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนต่อไปได้ อดีตแก้ไขไม่ได้ ปัจจุบันทำได้ และอนาคตมันก็จะดีได้นะคะ ถ้าปัจจุบันเราทำดีแล้วเนาะ วันนี้การงานมันมีความเบื่อเบื่อนะล้าๆเพลียๆบางคนนับวันรอคอยวันหยุดกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าอยากจะหยุดอยากจะพักผ่อนนะคะ เหนื่อยกับงานเหลือเกิน เหนื่อยกับปัญหาจุกจิก เหนื่อยกับความวุ่นวายนะคะ ไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมในการทำงานเท่าที่ควรนะ เรียกว่าวันนี้ถ้าทำงานก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดได้คุยกับใคร เรียกว่าทำหน้าที่ทำงานของตัวเองซะมากกว่านะคะแต่งานบางอย่างเราก็ต้องขอความช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้างด้วยนะเพราะว่าไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างได้สำเร็จคนเดียวนั่นเองนะคะการค้าการขายวันนี้อาจจะดูเงียบซบเซาไปบ้างส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าการเงินก็มีความกังวลนะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะกลัวว่าจะหมุนไม่ทันกลัวว่าจะไม่พอใช้นะคะมันมีอะไรหลายๆอย่างนะคะที่เรียกว่าต้องใช้เงินเข้ามาทำให้ค่อนข้างจะดูเครียดนะคะในเรื่องของการเงินโชคลาภพอมีเข้ามาพอได้ค่าขนมตัวเล็กจากความฝันนะคะส่วนความรักวันนี้ไม่ได้โดดเด่นสำหรับคนวันอาทิตย์นะเรียกว่าด้วยอิทธิพลของ5ถ้วยเนาะมันมีความน้อยหรือคนรักของคุณเนี่ยอาจจะมีคำพูดอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าน้อยใจนะคะเรียกว่าวันนี้ความรักคือพูดอะไรไม่ค่อยเข้าหูกันนะสำหรับคนที่มีคู่มันดูหงุดหงิดไปหมดเลยทีเดียวนะคะถ้าเป็นคนโสดยัง move on ไม่ได้ยังไม่ลืมแฟนเก่าคนเก่าเลยนะคะสุขภาพวันนี้อาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวช่วงบ่าช่วงไหล่ตึงๆนะคะช่วงต้นคอเนาะบางคนเกิดจากความเครียดสะสมด้วยนะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์ค่ะหันมาดูแลโภชนาการตัวเองบ้างนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข5มีเลข5และเลข7ค่ะคนวันอาทิตย์วันนี้แต่งตัวให้สวยให้ดูดีจะเป็นการเสริมโงเ่เฮงนะคะแล้วก็โต๊ะทำงานจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะมันจะช่วยเคลียร์พลังงานที่ไม่ดีหรือว่าเรื่องราวที่ไม่ดีปัญหาสิ่งต่างๆเข้ามาด้วยค่ะนะคะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างค่ะ คนวันจันทร์เด็กถือเหรียญนะคะราชินีดาบนะคะและ6ดาบนะคะวันนี้มีอิทธิพลของไพ่ดาบ2ใบเลยนะก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่ก็เรียกว่าปัญหาเรื่องราวสิ่งต่างๆดูเหมือนเรียกว่าค่อยๆดีขึ้นนะทุกๆอย่างมันดูมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะสิ่งที่รอคอยสิ่งที่เฝ้ารอก็เรียกว่ามีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะวันนี้นะคะก็เรียกว่าคนวันจันทร์เนาะก็ค่อนข้างจะเต็มที่กับงานนะคะกับหน้าที่กับในส่วนที่ตัวเองทำนี่แหละนะคะเรียกว่าเต็มที่เต็มร้อยเลยเหมือนกันนะหมกมุ่นอยู่กับงานนะคะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆเข้ามาก็ได้ด้วยนะคะคุณยังคงทำงานทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเนาะ แล้วก็ถ้าเรียกว่าวันนี้ถ้ามีในเรื่องของการเดินทางก็อาจจะเรียกว่าเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะบางคนอาจจะเดินทางไปติดต่องานนะคะไปคุยกับลูกค้านะคะเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะเรียกว่าวันนี้ไพ่อิทธิพลดาบมันเหนื่อยเนาะแต่เรียกว่าเดี๋ยวทุกๆอย่างมันก็จะค่อยๆเคลียร์หรือว่าผ่านไปนั่นเองค่ะโชคลาภนะคะเด็กถือเหรียญถือว่ามีโชคเข้ามามีการเงินที่ดีเข้ามามีพอได้ค่าขนมใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะตัวเล็กจากเด็กจากกุมารนะคะตัวเล็กจากบริวารนั่นเองค่ะการเงินก็เรียกว่าขยันเข้าไว้มีแนวโน้มที่การเงินคุณจะดีขึ้นได้ค่ะส่วนความรักนะคะยังคงดูแลกันยังคงประคับประคองกันไปนะคะเรียกว่ามีการให้อภัยกันเกิดขึ้นนะคะก็ยังเรียกว่าความรักก็ยังคง ยังคงเรียกว่าประคองกันไปได้เนาะในช่วงนี้นะคะอาจจะไม่ได้หวือหวาไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความรักในวันนี้ถ้าเป็นคนโสดนะคะอาจจะมีคนที่คุณแอบชอบแอบมองแอบปลื้มอยู่แต่อาจจะยังไม่กล้าเข้าไปพูดนะคะเข้าไปทักทายหรือเปล่านะตอนนี้อาจจะได้แค่เฝ้ามองแอบมองนั่นเองนะคะ ส่วนสุขภาพนะคะอิทธิพลของ6ดาบบางคนนี่เหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายนะร้อนร้อนหนาวหนาวนะคะอาจจะมีอาการไอจามเป็นไข้เป็นหวัดหรือเป็นภูมิแพ้เกิดขึ้นได้ค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์ค่ะ จงเชื่อมั่นและศรัทธาว่ามีพลังงานจากเบื้องบนคุ้มครองเธออยู่ตลอดเวลาค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข1และเลข6ค่ะ มาดูคนวันอังคารค่ะเด็กถือถ้วยนะคะ Temperance นะ Temperance กับเด็กถือถ้วยเนี่ยเรียกว่าคนวันอังคารวันนี้ก็เรียกว่าโดดเด่นในเรื่องของงานการเรียนรู้นะคะการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมในเรื่องของงานใหม่นะคะโปรเจกต์ใหม่อาจจะเป็นโปรเจกต์ในปีหน้านะคะช่วงนี้อาจจะอยู่กับการเรียนรู้สิ่งต่างๆการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเรียนการสอบนะคะหรือว่าการทำงานก็ได้ด้วยนะคะวันนี้การงานก็เรียกว่าเต็มที่เนาะเจ็ดไม้เท้านะคะลุยเต็มที่สู้สุดกำลังเหมือนกันนะคะใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะก็เรียกว่ามีความโดดเด่นเนาะหรือวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการพูดคุยติดต่อนะคะกันในเรื่องของงานก็ได้ด้วยนะคะเรียกว่าการงานนี้ถามว่าราบรื่นไหมมันมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาแหละแต่คุณเคลียร์ได้คุณจัดการได้นะคะมันก็เลยทำให้ปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆที่เข้ามาเนี่ยนะคะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะถึงแม้ว่าจะมีความเหนื่อยเข้ามาก็ตามนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าหาเงินเก่งนะคะมีรายได้มีการเงินที่ดีเข้ามาแต่อิทธิพลของ Temperance เรียกว่าได้มาหมุนไปหมดไปหรือการเงินวันนี้อาจจะหมดไปกับการทำบุญนะคะหมดไปกับอาหารของกินนะคะบริวารนั่นเองนะคะก็เรียกว่ายังถือว่า มีการเงินเข้ามาให้หมุนเวียนนะคะขยันเข้าไว้นะคะการเงินจะดีขึ้นโชคลาภเนี่ยนะคะมีโชคเข้ามาใครที่มีตัวเลขสลับไปสลับมาให้ดีนะหรือตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากเอกสารนะคะความรักวันนี้ถือว่าโดยภาพรวมยังเป็นความรักที่ดีนะมีการพูดคุยมีการทำความเข้าใจมีการปรับความเข้าใจกันหรือให้กำลังใจกันนะคะเรียกว่าต่างคนต่างก็รู้หน้าที่ของกันและกันเนาะวันนี้รักไม่ได้ดูแย่จนเกินไปส่วนคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าอาจจะมีคนเข้ามานะอาจจะมีคนคุยนะคะคนที่ถูกใจเนาะแต่คุยไปแล้วจะไปต่อได้หรือเปล่าอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรียกว่าอาจจะมีทั้งคนใกล้แล้วก็คนไกลเข้ามาเลยทีเดียวสุขภาพนะคะคนวันอังคารจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกบ่าไหล่ช่วงแขนนะคะอาจจะเกิดการเกร็งกล้ามเนื้ออักเสบได้ค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะอย่ากังวลไปเลยกระแสการเงินกำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตเธอแล้วค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข4และเลข7นะคะหรือเด็กถือถ้วยเนี่ยคนวันอังคารนะคะวันนี้ ถ้าจะทำบุญเนาะก็ให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำดื่มอาหารของกินจะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันอังคารด้วยค่ะ มาดูคนวันพุธค่ะคนวันพุธ1ถ้วยนะคะอุดมสมบูรณ์อาหารของกินนะในวันนี้อัศวินดาบนะคะการเดินทางนะคะอัศวินดาบเนี่ยอาจจะมีงานเร่งงานด่วนเข้ามานะคะหรือบางคนเนี่ยนะคะอัศวินดาบเนาะใครที่ขับรถเร็วนะคะก็เรียกว่า ใจเย็นๆลงนิดนึงนะคะแล้วก็วันนี้พยายามหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการโต้คารมนะคะอาจจะมีคนที่เข้ามาพูดจาเอะอะเสียงดังโวยวายนะคะ ใส่คุณนะคะก็เรียกว่าให้ใจเย็นๆให้ตั้งสตินะคะพูดให้น้อยทำให้มากนะคะคิดให้เยอะนะคะอิทธิพลของ Hermit ด้วยนะช่วงนี้คนวันพุธค่อนข้างจะหมกมุ่นอยู่กับตัวเองนะคะอยู่กับงานอยู่กับหน้าที่หรือกับสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมากกว่านะคะบางคนหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราเตรียมตัวเตรียมพร้อมในเรื่องของการเรียนการสอบนะคะแล้วก็อาจจะบางคนอาจจะมีความคาดหวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่มันอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะในวันนี้ก็เรียกว่าการงานยังถือว่าคุณก็ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะงานก็ยังไปได้เรื่อยๆนะคะแต่อาจจะมีงานที่อาจจะแบบเร่งด่วนแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเข้ามาเท่านั้นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะคนวันพุธนะค่อนข้างจะเซฟมากขึ้นช่วงนี้นะคะอิทธิพลของ Hermit เนี่ยเรียกว่าเก็บประหยัดอดออมมัธยัสถ์จะใช้จ่ายอะไรทีนี้เรียกว่าคนวันพุธนี้ค่อนข้างจะคิดแล้วคิดอีกนะคะหลักๆวันนี้ถ้าการเงินจะหมดไปน่าจะหมดไปกับเรียกว่าอุปกรณ์นะคะในการทำงานนะคะ หรือว่าอาหารของกินที่จำเป็นซะมากกว่าค่ะส่วนความรักนะคะความรักอิทธิพลของหนึ่งถ้วยถือว่าเป็นความรักที่ดีนะอาจจะมีบ้างลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันนะคะเรียกว่าเป็นเรื่องราวปกติเนาะส่วนคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะคะสุขภาพวันนี้อาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวบางคนเป็นเหมือนโรคชรานะเหมือนเป็นเหมือนโรคคนแก่นะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกลำไส้ด้วยนะลำไส้ไม่ดีลำไส้อักเสบกินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยท้องอืดท้องเฟ้อนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธจำไว้นะชีวิตคือการเรียนรู้จงสนุกกับทุกบทเรียนในชีวิตของเธอค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข6และเลข9ค่ะวันนี้คนวันพุธไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะด้วยอิทธิพลของไพ่ Hermit นั่นเองนะคะ มาดูคนวันพฤหัสบ้างค่ะคนวันพฤหัสนะคะเด็กถือดาบหงุดหงิดงุนงานใจนะทำอะไรมันดูภาวะพะวงห่วงหน้าห่วงหลังช่วงนี้นะคะการเงินนะคะยิ่งขยันมากยิ่งมีรายได้มากนะคะการเงินหลักๆจะได้มาจากความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะเรียกว่า ขยันเข้าไว้นะคะการเงินดีขึ้นได้ค่ะอิทธิพลของคิงเหรียญบางคนจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินหรืออาจจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามามีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะบางคนเป็นเงินโบนัสเนาะ เรียกว่าเป็นเงินที่อาจจะเป็นสินน้ำใจนะคะกับสิ่งที่คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจลงไปนั่นเองเนาะก็เรียกว่าวันนี้ไพ่เด่นในเรื่องของการเงินนะคะคนวันพฤหัสโชคลาภนะคะผู้ชายนะคะลักษณะท้วมๆจะนำโชคลาภมาให้การงานวันนี้นะคะอาจจะมีบางปัญหาจุกจิกเข้ามานะคะ ก็เรียกว่าค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการค่อยๆแก้ไขไปนะคะปัญหาบางสิ่งบางอย่างเนาะก็เรียกว่าจะใช้อารมณ์หรือว่าใช้ความเอาแต่ใจของตัวเองก็คงจะไม่ได้นะคะเพราะว่าบางอย่างต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันเรียกว่าอิทธิพลของ8เหรียญเนี่ยการงานเนาะต้องฝึกฝนพัฒนาฝีมือความรู้ความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลาอย่าหยุดต่อการเรียนรู้นะคะความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแล้วค่ะความรักนะคะวันนี้รักมันเงียบรักมันเหงานะ เรียกว่า ความรักมันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆเนาะต่างคนต่างก็เรียกว่าไปทำงานไปทำหน้าที่ของตัวเองแล้วนะคะมันก็เลยทำให้อาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความรักเท่าที่ควรไม่ว่าจะเป็นคนที่มีคู่หรือว่าเป็นคนโสดนะคะถ้าคนโสดนี้เรียกว่ายังอยู่ในโหมดของคำว่าโสดอยู่นะสุขภาพนะคะจะมีปัญหาช่วงเอวนะคะช่วงหลังปวดเมื่อยบางคนลุกผิดจังหวะบางคนนั่งนานก้มนานนะคะก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังได้นั่นเองค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ เธอเองก็รู้ว่าสิ่งนี้ไม่ดีกับเธอแล้วทำไมเธอไม่เลิกมันล่ะเลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข8และเลข5ค่ะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะคะ คนวันศุกร์สามเหรียญการค้าการขายการพูดคุยการเจรจาการต่อรองนะคะหรือนะคะสามเหรียญเนี่ยค่าคอมมิชชั่นนะคะเงินส่วนแบ่งเงินส่วนต่างเนาะ6ถ้วยนะคะวนเวียนอยู่กับสถานที่เดิมๆนะคะเพื่อนร่วมงานคนเดิมหรืออาจจะติดต่องานกับลูกค้าคนเก่าๆ6ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าการให้อภัยการกลับมาคืนดีด้วยนะใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันทะเลาะกันเกิดการเข้าใจผิดกันนะคะวันนี้เรียกว่าจะมีการปรับความเข้าใจทำความเข้าใจกันเกิดขึ้นการงานยังถือว่าวันนี้ค่อนข้างจะดูชิลๆนะด้วยอิทธิพลของ The Fool นะคะก็เรียกว่าการงานค่อนข้างจะราบรื่นเลยทีเดียวคุณยังคงทำงานทำหน้าที่ทำในส่วนที่คุณรับผิดชอบเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะตำแหน่งเพื่อนร่วมงานถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะเข้ามาส่งเสริมดวงนะคะทำให้รู้สึกว่าแฮปปี้มีความสุขกับงานมากขึ้นเนาะผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงให้การอุปถัมภ์ยังคงให้การผลักดันยังคงให้การช่วยเหลืออยู่นะคะการค้าการขายก็ยังถือว่ามีความโดดเด่นในวันนี้เรียกว่ายังมีลูกค้าเก่าลูกค้าบอกต่อวนเวียนแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดกันเลยทีเดียวนะคะไม่ถึงกับเงียบไม่ถึงกับซบเซาเนาะหรือว่าอาจจะมีออเดอร์แบบฟุกๆเข้ามาก็ได้ด้วยนะแต่การเงินวันนี้ค่อนข้างจะสะพัดนะคะเรียกว่าการเงินนี่ มีรายได้มีการเงินเข้ามาจากหลากหลายช่องทางเนาะแต่อิทธิพลของ The Fool ก็เรียกว่าหาเก่งใช้เก่งนะวันนี้การเงินบางคนอาจจะหมดไปกับเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าสิ่งที่เข้ามาเรียกว่า แต่งเนาะแต่งประดับให้กับตัวเองนะคะพวกไพ่ The Fool เนี่ยเขาเรียกว่าบางครั้งใช้เงินแบบ สุรุ่ยสุร่ายเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะคะโชคลาภนะคะมีโชคนะคะมีโชคเข้ามาตัวเลขจากเอกสารจะให้โชคค่ะความรักโดยภาพรวมถือว่าเป็นรักที่ดีนะยิ่งถ้าเป็นคนที่มีคู่อาจจะมีแผนในเรื่องของการเดินทางการจะไปพักผ่อนนะคะก็เรียกว่า happy เนาะคู่ไหนที่มีปัญหากันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันแล้วก็ให้อภัยกันถ้าเป็นคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณโสดไม่สนิทนะ6ถ้วย3เหรียญ The Fool เนี่ยเรียกว่าอาจจะมีคนคุยหลายคนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นกับคนเก่านะคะหรือว่าคนใหม่ที่เพิ่งจะผ่านมาเนาะเรียกว่าอาจจะคุยไปเรื่อยๆนะยังไม่ได้ว่าคุณจะจริงจังกับใครนะคะแต่ดูเหมือนมีแนวโน้มที่ยังมีใจไม่ลืมคนเก่าอยู่นะ สุขภาพนะคะโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะแต่อิทธิพลของ The Fool นะคะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกข้อเข่าข้อเท้าได้นะเพราะว่าอาจจะเกิดการลื่นนะคะหกล้มนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์ค่ะเร็วๆนี้เธอจะได้คำตอบในเรื่องที่เธอสงสัยเลขหน้าไพ่มีเลข3มีเลข6และเลข0ค่ะ มาดูคนวันเสาร์กันบ้างค่ะคนวันเสาร์ Magician นะคะการเรียนรู้งานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดนะคะงานบริการติดต่อสื่อสารอัศวินเหรียญนะคะมีโชคเข้ามามีการเงินที่ดีเข้ามานะคะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นเนาะแล้วก็การเงินหลักๆจะได้มาจากตัวเองนะคะจะได้มาจากคำพูดจะได้มาจาก สติปัญญานะคะไหวพริบของคุณเนี่ยแหละนะคะบางคน7เหรียญได้เงินมาจากคำว่าเงินออมเงินสะสมนะคะเงินสหกรณ์นะคะ เงินโบนัสเนาะก็เรียกว่าช่วงนี้คนวันเสาร์ก็เรียกว่ารายได้นี่คุ้มนะคะกับสิ่งที่คุณเหนื่อยมากับสิ่งที่คุณทำมาการงานวันนี้นะคะก็เรียกว่าคุณก็มีการเรียนรู้ใหม่ๆเข้ามานะมีการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงอะไรเรื่อยๆอย่างเกิดขึ้นหรือบางคนอาจจะกำลังคิดในเรื่องของการวางแผนจะทำอะไรเพิ่มเติมดีนะคะ เรียกว่าอาจจะกำลังมองหาเนาะในเรื่องของคำว่ารายได้เสริมงานเพิ่มนะคะงานรับจ็อบงานประจำยังมีความมั่นคงอยู่นะแต่บางคนเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายอยากจะมองอะไรที่มันให้เติบโตมากกว่าเดิมนะคะถ้ายังไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะก็ใจเย็นๆในช่วงนี้การค้าการขายนะคะก็เรียกว่า ยังมีออเดอร์นะคะมีลูกค้าวนเวียนแวะเวียนเข้ามาอยู่นะคะหรือถ้าในเรื่องของการเงินโชคลาภเนี่ยทะเบียนรถจะให้โชคด้วยนะคะคนวันเสาร์ลองไปดูนะส่วนความรักนะคะวันนี้ความรักไม่ได้โดดเด่นนะคะแต่เป็นไพ่ของคำว่าต่างคนต่างก็รู้หน้าที่ของกันและกันมากกว่านะคะมันก็เลยทำให้รักก็ไม่ได้ดูแย่จนเกินไปนะหรือถ้าเป็นคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณมีเสน่ห์นะมีคนเข้ามาคุยแต่คุณก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนหรือว่ายังไม่ได้จริงจังกับใครเลยทีเดียวนะคะสุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์ค่ะ ทุกๆวันใหม่คือโอกาสของเธอที่จะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข6และเลข7ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ